เมื่อกี้เห็นไปกดไก่กัน ว้าว พวกเขารวยนะพวกเขามีตังค์ละร่ำรวย มีตังค์กินไก่ <laughs> มี เค เอฟ ซี ด้วยนะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มบนเขานะครับที่วังน้ำเขียว เหลืออีกสองร้อยโลถึงบ้าน จะพาเด็กๆแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ ทีแรกกะว่าจะพาเด็กๆมา เช็คอินกับไอ้เขาเรียกสวนสวยๆข้างบนนี้ปรากฏว่ามาไม่ทันนะครับ แต่ว่าคุณหมูก็เลือกอยู่ว่า เราจะเอายังไงดีระหว่างอ่าไปสำโรงทาบบ้านยายแก้มบุ๋มเนาะ เลือกอยู่ว่าจะไปสำโรงทาบพาแก้มบุ๋มไปเยี่ยมยายหรือว่าจะมาให้ทันที่นี่ซึ่งรู้อยู่แล้วนะรู้อยู่ก่อนหน้าแล้วว่าถ้าเกิดว่าไป สำโรงทาบไปสุรินทร์เราจะมาไม่ทันแต่ว่าก็ยอมนะครับ นะเพราะว่าก็อยากขับรถเที่ยวเหมือนกันขับรถเที่ยวเมืองสุรินทร์เอ้ยขับรถเที่ยวทุ่งนาเหมือนกัน <laughs> นะไปแวะที่บ้านยายแก้มบุ๋มมานะครับไปกินข้าวที่นู่นกัน ก็เลยมาไม่ทันที่นี่นะมาถึงแล้วก็มืดเลย ไปโดน ด่านใหญ่ที่สุรินทร์นะครับ นะขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่าเป็นด่านตรงไหนนะครับ ก็แถวๆนั้นแหละ นะเราไปสำโรงทาบมาแล้วก็ผ่าน น่าจะผ่านบายพาสสุรินทร์นะครับนะออกมาตรง ทางหมายเลขสองสี่นะแล้วก็ออกมาทางนี้แล้วก็ โดนเลย นะซึ่งก็เตรียมใจไว้แล้วแหละว่าต้องโดนเรื่องแบบนี้นะครับถ้าเกิดมาทางนี้ นะเพราะว่า ทางอื่นไม่โดนเพราะว่าไม่มีด่านใหญ่นะครับนะแต่ที่นี่มีนะแต่ว่าต้องต้องบอกก่อนว่าที่เจ้าหน้าที่เขาพูดดีมากนะครับนะพูดจาดีคุยกันดีเขาไม่ได้เขาไม่ได้ตึงขึงขังนะแต่ว่าที่แรกก็ตึงใส่อยู่ นะเอกสารนู้นมีไหมนะเอกสารสั่งประกอบรถนะจากโรงงานอันนี้แล้วก็เอกสารจดทะเบียนรถเขาขอดูหมดทุกอย่างเลยละเอียด นะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ารถเรามันมันผิดกฎหมายนะครับซึ่งครูหมูต้องบอกว่าตัวเองไม่ได้อยากทำผิดกฎหมายนะครับแต่ว่ากฎหมายไม่ยอมให้เราทำให้ถูกต้อง นะมันมันเราไม่สามารถไปจดทะเบียนรถที่ถูกต้องได้นะครับนะเรื่องด้วยกฎหมายว่ามันบางเดี๋ยวไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับนะอ่าบอกแค่ว่านะเราไม่สามารถไปทำให้มันถูกต้องได้นะเพราะว่ากฎหมายไม่ยอมให้ทำไม่ยอมให้เราทำถูกต้อง นะก็เลยต้องโดนแบบนี้นะครับแต่ก็ยอมไปยอมรับสภาพไปนะครับแต่พี่ตำรวจก็คุยดีนะ หลังจากที่ดูใบขับขี่เราแล้วนะ นะเพราะว่าครูหมูก็ อ่า เอาเขาจะใส่ เออไม่เล่าดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะดราม่าอีก นะก็โดนโดนค่าปรับไปพอกรุบกริบนะครับนะพอกรุบกริบ แก้มได้อะไรกินอ่ะ ไก่
ข้าวยำไก่แซ่บค่ะ
ข้าวยำไก่แซ่บ
แต่เหมือนกันนะ
แล้วแซ่บไหม แซ่บอยู่อ่า ไม่กินข้าวเหรอ
กินค่ะอยู่บนรถ
อ๋อ ไอ้พวกไอ้พวกนี้ ถ้าไปกินข้าวบ้านงานเมื่อเช้ากินไม่ลง ใช่ไหมเมื่อเช้ากินได้สองสามคำไปกินข้าวฟรีบ้านงาน แต่พอได้แวะเซเว่นเมื่อไหร่โอ้โหอย่าให้พูด นะเงินมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเอาเงินมาหมื่นหนึ่งก็หมด นะ เอาเงินมาหมื่นหนึ่งก็หมด ถ้าได้แวะเซเว่นแล้ว เนี่ยต้องต้องเตะตัดขาไว้นะต้องคอยตะโกนด่าไว้ไอ้พวกนี้แวะเมื่อไหร่นี่จะวิ่งเข้าเซเว่นตลอด มันเสียเวลานะผมก็เลยแบบไม่ให้ไม่ให้ แวะเยี่ยวก็คือแวะเยี่ยว เออถ้าแวะเซเว่นก็จะบอกให้เข้าได้อะไรเงี้ย นะพวกเขาก็ไม่รู้นะพวกเขาก็มีตังค์เท่าไหร่ก็ใช้ให้หมด นะ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกแยกเป็นหลงลงเป็นซื้อ อืมซื้อทุกป้ายซื้อทุกด่านซื้อจนไม่เหลือ พ่อแม่เจ๊งหมดแล้วมาออกงานไกลๆแบบนี้ เออ อย่าอย่าเพิ่งหมดนะอย่าตังค์อย่าเพิ่งหมดนะเหลือไว้อีกแวะอย่างน้อยก็หนึ่งปั๊มอะ เหลืออีกสองร้อยกิโลอะ หรือให้ครูยิงยาวถึงบ้านเลย <laughs> เออ อ่าแวะกินกันก่อนนะทุกคน แล้วยิ่งใส่เสื้อทรงเชงแบบนี้ด้วยแต่งตัวทรงเชงแบบนี้ด้วยวันนี้วันนี้ตำรวจไม่ปาณีเรานะ <laughs> อ่วมเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องที่เราเตรียมใจไว้แล้วว่าเราจะต้องโดนแบบนี้นะครับ ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเราก็อยากทำให้มันถูกกฎหมายนะครับแต่ว่ากฎหมาย ไม่ยอมให้เราทำให้ถูกต้องนะครับนะมันหาทางที่จะทำที่รถจะจดทะเบียนให้ถูกต้องแล้วมันมันไม่มีทางไหนที่จะเป็นไปได้เลยนะครับนะสำหรับรถส่วนบุคคลแบบเราเนี่ยจะจดให้มันถูกต้องแล้วมันแบบ นะไม่พูดดีกว่า พูดแล้วหงุดหงิด ได้อะไรกินไอ้สิน
มาม่าค่ะ
มาม่าไอ้ซับ
มาม่าค่ะ
มาม่าไอ้ซัด
มามาม่าน้ำด
มาม่า โอ้ ไอ้เจไอ้เจเจได้อะไรกิน
มาม่าชีสก็ว่าลาสัญญา
เออ
มาม่าค่ะ
เอ้าไม่ได้อยู่บ้านกับยายเหรอ
นี่ค่ะ
โอ้โหกลับมาทำไมวะเนี่ย
หนูรักครูค่ะ
<laughs> ได้อะไรครับไอ้ก้าว
ำได้ไมโลเฮ้ย
กลับไปถึงบ้านจะกินอีกไหม
วันติน
กินนะ คิดว่า
กินในห้องน้ำ
<laughs> กินขี้ อันนี้ต้องเลี้ยงพวกเขานะเลี้ยงถ้าถ้าเกิดว่าตรงกับมื้ออาหารที่ควรจะกินนะครับก็ก็ต้องเลี้ยงพวกเขา แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแวะลายทางจุกจิกเนี่ยก็ให้พวกเขาจ่ายเองนะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเป็นเอ้ยถึงถึงมื้อที่ต้องกิน กินมื้อเย็นมื้อเที่ยงแล้วอะไรเงี้ยนะนะต้องจ่ายต้องเลี้ยง เวลาเดินทางไกลมาก็เงี้ยนะครับค่าใช้จ่ายมันจะเยอะ นะตอนนี้แวะเติมน้ำมันนะเป็นถังที่สามของทริปนี้นะครับ ถังที่สามรวมกับที่มีอยู่ค้างถังแล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณสักหกพันบาทได้ ค่าน้ำมันโหดมาก <laughs> ค่าน้ำมันเท่ากับรับงานใกล้ๆใกล้ๆโรงเรียนอะ <laughs> ค่าน้ำมันค่าน้ำมันไปแล้วประมาณหกพันนะครับ นะก็กลับไปถึงก็น่าจะเหลือค้างถังอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับสักขีดหนึ่ง นะก็ได้เติมใหม่อยู่ดีนะครับน้ำมันก็เป็นประมาณหกพันเจ็ดพันประมาณนั้นนะ โอเคเดี๋ยวพาเด็กๆกินข้าวกัน ได้ข่าวว่าหงุดหงิดมากเลย แบต แบตไม่เหลือนะ หงุดหงิดมากเลย
แต่แบบนี้ร้อนแรงมากเลยนะ
นี่แหละและไอ้ก้าวแบตเหลือไหม
แปดสิบ
ฮะแปดสิบโหไม่เล่นเลยเหรอ
เล่น
เล่นเออ
เล่นกันสามเปอร์เซ็นต์
เหรอ แล้วทำไงทำไงแบตกลับมา
ตอนแรกตอนแรกมันสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจู่ๆคูบ หนึ่งนาทีหายไปสามเปอร์เซ็นต์
เหรอ
เหลืออยู่สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ชาร์จโคชาร์จ power bank
power bank ใครอ่ะ
ออมซับ
เหรอ
เจเจพี่ดา
โอ้ ใช่แบบเหรอ
สามคน
ให้มันทำไมวะผัด
แล้วก็หมดแล้ว
ไม่น่าให้มันหรอก เออปล่อยมันนั่งหงุดหงิดเนี่ยเป็นเป็นไอหมูเด้งอ่ะ ฟัดอยู่งั้นแหละ เออ อ่าโอเคเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดินทางต่อครับผมอีกสองร้อยกิโลนะครับที่นี่ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาแง่